สวัสดีค่ะ หลายท่านนะคะที่สอบถามเรื่องข่าวคราวรถไฟทางคู่ของประเทศไทยเรามานะคะ วันนี้ในคลิปนี้จะเอาความคืบหน้าของการก่อสร้างรถไฟทางคู่มาให้ฟังกันนะคะ และก็เส้นทางไหนติดปัญหาอะไรบ้าง ทำไมยังไม่เปิดใช้บริการทั้งๆที่ดูเหมือนจะเสร็จเกือบ 100% แล้วนะคะ ก่อนอื่นเดี๋ยวเรามาดูภาพรวมของแผนพัฒนารถไฟไทยกันหน่อยค่ะ ความคืบหน้านะคะ ปัจจุบันโครงข่ายทางรถไฟไทยมีทั้งหมด 4,044 กิโลเมตร ครอบคลุม 47 จังหวัด แบ่งเป็นทางเดี่ยว 81.85% ทางคู่ 15.50% และทาง 3 2.65% ค่ะ แผนการพัฒนารถไฟทางคู่และทางสายใหม่นะคะ ประกอบด้วยทางคู่ระยะเร่งด่วนช่วงปี 2560 ถึงปี 2564 มี 7 เส้นทาง รวม 993 กิโลเมตรค่ะ ทางคู่ระยะที่ 2 ปี 2565 ถึงปี 2569 มี 7 เส้นทาง รวม 1,479 กิโลเมตร และทางรถไฟสายใหม่ ปี 2560 ถึงปี 2564 มี 2 เส้นทางรวม 677 กิโลเมตรนะคะ และเส้นทางระยะถัดไปอีก 8 เส้นทางยังไม่ระบุปีที่แน่ชัดนะคะ ว่าจะเริ่มก่อสร้างหรือว่าเริ่มแผนงานเมื่อไหร่ค่ะ มาอัปเดตกันที่รถไฟทางคู่ระยะเร่งด่วนกันนะคะ ถ้านับจากวันที่ 28 ธันวาคม ปี 2560 ที่การรถไฟแห่งประเทศไทยเซ็นสัญญาก่อสร้างโครงการรถไฟทางคู่ระยะเร่งด่วน 5 เส้นทาง ระยะทาง 702 กิโลเมตร กับผู้รับเหมาจำนวน 9 สัญญา วงเงินก่อสร้างทั้งสิ้น 69,531 ล้านบาทนะคะ โดยเริ่มดำเนินการในช่วงไตรมาสที่ 1 ปี 2561 การก่อสร้างก็มีปัญหาล่าช้าประกอบกับเกิดสถานการณ์โควิด-19 ผู้รับจ้างก็ใช้สิทธิคิดค่าปรับในอัตรา 0% การรถไฟแห่งประเทศไทยจะต้องปรับแผนหลายครั้งนะคะ ล่าสุดงานโยธาก็ทยอยเสร็จแล้วหลายช่วง ซึ่งการรถไฟเองก็มีแผนจะเร่งเปิดใช้ทางคู่ระยะที่ 1 ภายในปี 2566 ค่ะ สำหรับโครงการรถไฟทางคู่ระยะที่ 1 จำนวน 5 เส้นทางนี้จริงๆแล้วแบ่งออกเป็น 10 สัญญานะคะ มี 1 สัญญาที่ยังไม่ได้ประมูล เนื่องจากว่าติดปัญหาการปรับแบบก่อสร้าง ส่วนที่เซ็นสัญญากับผู้รับจ้างแล้ว 9 สัญญามีความคืบหน้าดังต่อไปนี้ค่ะ เริ่มจากที่สายเหนือช่วงลพบุรีไปถึงปากน้ำโพระยะทาง 145 กิโลเมตรนะคะ ภาพรวมงานโยธาเดินหน้าไปแล้ว 78.19% ล่าช้ากว่าแผน 21.81% ค่ะ เส้นทางสายเหนือนี้จะแบ่งออกเป็น 2 สัญญาค่ะ ได้แก่สัญญาที่ 1 บ้านกลับไปถึงโคกกระเทียมนะคะ ผลงานณเดือนมิถุนายนปี 2566 คืบหน้าไปแล้ว 85.88% ค่ะ ล่าช้ากว่าแผน 14.12% ส่วนสัญญาที่ 2 ช่วงท่าแคไปถึงปากน้ำโพ ผลงานล่าสุดณมิถุนายนปี 2566 คืบหน้าไปแล้ว 78.19% ล่าช้ากว่าแผน 21.81% ค่ะ มาต่อกันที่โครงการรถไฟทางคู่สายตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ ช่วงมาบกระเบาไปถึงชุมทางถนนจิระ ตอนนี้ก็เรียกได้ว่าติดปมการปรับแบบแล้วก็ขอเพิ่มงบการเวนคืนอยู่ค่ะ ทำให้ไม่สามารถเปิดใช้บริการได้นะคะ เดี๋ยวเราไปอัปเดตกัน ซึ่งสายนี้จะแบ่งเป็น 3 สัญญานะคะ สัญญาที่ 1 คือช่วงมาบกระเบาไปถึงคลองขนานจิตระยะทาง 58 กิโลเมตร ผลงานล่าสุดของผู้รับจ้างณเดือนมิถุนายนปี 2566 คืบหน้าไปแล้ว 96.22% ล่าช้ากว่าแผน 3.78% ค่ะ สัญญาที่ 2 นะคะ คลองขนานจิตไปถึงชุมทางถนนจิระระยะทาง 69 กิโลเมตร เดิมออกแบบเสร็จแล้วนะคะ แต่ติดปัญหากรณีการรื้อสะพานข้ามแยกสีมาธานี และก่อสร้างอุโมงค์ทดแทน ล่าสุดเทศบาลตำบลบ้านใหม่จังหวัดนครราชสีมา ต้องการให้ปรับเปลี่ยนรูปแบบเป็นโครงสร้างยกระดับแทนคันดินยกระดับนะคะ ระยะทาง 7.85 กิโลเมตร เพื่อลดปัญหาการระบายน้ำและการจราจรค่ะ สัญญาที่ 3 นะคะ จะเป็นงานอุโมงค์รถไฟระยะทาง 8 กิโลเมตร มีจำนวน 3 อุโมงค์ด้วยกัน โดยอุโมงค์ที่ 1 ระยะทาง 5.85 กิโลเมตร อุโมงค์ที่ 2 ระยะทาง 0.65 กิโลเมตร อุโมงค์ที่ 3 ระยะทาง 1.40 กิโลเมตรค่ะ ผลงานผู้รับจ้างอัปเดตนะเดือนมิถุนายนปี 2566 นะคะ คืบหน้าไปแล้ว 98.13% ล่าช้ากว่าแผน 1.87% ค่ะ ภาพรวมนะคะ โครงการสายอีสานก็ยังติดปัญหางบประมาณเวนคืนไม่เพียงพอ และพระราชกฤษฎีกาเวนคืนหมดอายุค่ะ ปัจจุบันนี้การรถไฟก็เสนอไปยังกระทรวงคมนาคมเพื่อเสนอครม.นะคะ พิจารณาเพิ่มกรอบวงเงินค่าปรองดองการเวนคืนที่ดินบริเวณด้านหัวและด้านท้ายของอุโมงค์รวมประมาณ 200 ล้านบาทค่ะ มาอัปเดตกันที่โครงการก่อสร้างรถไฟทางคู่สายใต้กันบ้างนะคะ ช่วงนครปฐมไปถึงชุมพร ระยะทางรวม 421 กิโลเมตร ภาพรวมงานโยธา ตอนนี้เดินหน้าไปแล้วกว่า 96.927% ค่ะ แต่ก็ยังล่าช้ากว่าแผนอยู่ที่ 0.073% นะคะ โครงการรถไฟทางคู่สายใต้จะแบ่งออกเป็นทั้งหมด 5 สัญญานะคะ ได้แก่สัญญาที่ 1 ช่วงนครปฐมไปถึงหนองปลาไหลระยะทาง 93 กิโลเมตร ผลงานล่าสุดณเดือนมิถุนายนปี 2566 คืบหน้าไปแล้ว 97.183% ค่ะ ล่าช้ากว่าแผน 2.817% สัญญาที่ 2 หนองปลาไหลไปถึงหัวหินระยะทาง 76 กิโลเมตร ผลงานล่าสุดณเดือนมิถุนายนปี 2566 คืบหน้าไปแล้ว 97.537% ล่าช้ากว่าแผน 2.465% ค่ะ และสัญญาที่ 3 หัวหินไปถึงประจวบคีรีขันธ์ระยะทาง 84 กิโลเมตร ผลงานณเดือนมิถุนายนปี 2566 คืบหน้าไปแล้ว 99.99% ล่าช้ากว่าแผน 0.001% ค่ะ สัญญาที่ 4 ประจวบคีรีขันธ์ไปถึงบางสะพานน้อย ระยะทาง 88 กิโลเมตร ผลงานณเดือนมิถุนายนปี 2566 คืบหน้าไปแล้ว 93.51% ล่าช้ากว่าแผน 6.49% ค่ะ และสัญญาที่ 5 จากบางสะพานน้อยไปถึงชุมพร ระยะทาง 79 กิโลเมตร ผลงานณเดือนมิถุนายนปี 2566 คืบหน้าไปแล้ว 96.523% ล่าช้ากว่าแผน 3.477% ค่ะ ดูภาพรวมของงานโยธากันแล้ว เราไปดูงานติดตั้งระบบอาณัติสัญญาณและโทรคมนาคมกันนะคะ ซึ่งก็มี 3 สัญญา ภาพรวมก็ยังล่าช้ากว่าแผนอยู่ค่ะ แต่ก็ยังคาดว่าจะเสร็จสมบูรณ์ในปี 2567 นะคะ มาเริ่มกันที่สายเหนือนะคะ ช่วงลพบุรีไปถึงปากน้ำโพ ระยะทาง 145 กิโลเมตร กำหนดแล้วเสร็จณเดือนเมษายนปี 2566 นะคะ ผลงานณเดือนมิถุนายนปี 2566 คืบหน้าไปแล้ว 32.14% ค่ะ ล่าช้ากว่าแผน 13.559% นะคะ ส่วนสายตะวันออกเฉียงเหนือช่วงมาบกระเบาไปถึงชุมทางถนนจิระ กำหนดเสร็จสิ้นในเดือนตุลาคมปี 2566 ผลงานณเดือนมิถุนายนปี 2566 นะคะ คืบหน้าไปแล้ว 19.20% แผนงานจะอยู่ที่ 19.79% ค่ะ ก็ล่าช้ากว่าแผน 0.59% ค่ะ การรถไฟแห่งประเทศไทยนะคะ ตั้งเป้าให้สายตะวันออกเฉียงเหนือ จากช่วงบันไดม้าไปถึงคลองขนานจิต จะสามารถเปิดเดินรถได้ในเดือนตุลาคมปี 2566 นี้ค่ะ ซึ่งที่ผ่านมานะคะ สายนี้ก็ได้มีการเปิดใช้สถานีใหม่ไปแล้ว 7 แห่งค่ะ ได้แก่มาบกระเบา ปางอโศก บันไดม้า ปากช่อง ซับม่วง จันทึก และคลองขนานจิตค่ะ และตามแผนก็จะมีการเปิดเดินรถทางคู่ช่วงบันไดม้าไปถึงคลองขนานจิต ระยะทาง 58 กิโลเมตร ภายในเดือนสิงหาถึงตุลาคมปี 2566 นี้นะคะ ส่วนแผนการเปิดรถไฟทางคู่สายใต้จากนครปฐมไปถึงชุมพร ก็คาดว่าจะเริ่มในเดือนกันยายนปี 2566 ค่ะ โดยนายพิเชษฐ์ คุณาธรรมรักษ์นะคะ อธิบดีกรมการขนส่งทางราง ได้ลงพื้นที่ติดตามความก้าวหน้าการก่อสร้างทางรถไฟอย่างต่อเนื่อง ล่าสุดเส้นทางสายใต้ ช่วงนครปฐมไปถึงชุมพร ก็มีการก่อสร้างทั้ง 5 สัญญาพบว่างานวางรางครบ 100% แล้วนะคะ คงเหลืองานสถานีและงานเก็บรายละเอียดเล็กๆน้อยๆค่ะ ปัจจุบันนะคะได้เปิดใช้ทางคู่ช่วงเขาเต่าไปถึงประจวบคีรีขันธ์ประมาณ 78 กิโลเมตรแล้ว ซึ่งการรถไฟก็เตรียมแผนเปิดให้บริการรถไฟทางคู่ช่วงสะพานน้อยไปถึงชุมพรภายในปลายปี 2566 นี้นะคะ โดยจะทยอยเปิดให้บริการเริ่มจากสถานีบางสะพานน้อย สถานีคลองวังช้าง ระยะทาง 47.1 กิโลเมตร ในเดือนสิงหาคมปี 2566 ต่อมาก็จะไปที่สถานีปะทิว สถานีบ้านคอกม้า อีก 14.7 กิโลเมตร และในเดือนกันยาก็จะเปิดสถานีสะพลีไปถึงสถานีนาชะอังระยะทาง 15.4 กิโลเมตร และในเดือนตุลาคมปี 2566 ก็จะเปิดให้บริการสถานีชุมพร 1.8 กิโลเมตร ภายในเดือนธันวาคมปี 2566 ค่ะ ซึ่งตอนนี้ก็เริ่มมีการทดลองเปิดใช้ทางคู่ใหม่บางช่วง เพื่อทดสอบระบบทางไปแล้วนะคะ โดยมีแผนเปิดใช้งานจริงในช่วงเดือนกันยาปี 2566 โดยก็เริ่มจากสถานีนครปฐมไปถึงสถานีสะพลี อำเภอปะทิว จังหวัดชุมพร จากนั้นก็จะขยายไปจนถึงปลายทางที่สถานีชุมพรในปลายเดือนธันวาคมปี 2566 ซึ่งก็จะดำเนินการคู่ขนานไปกับการติดตั้งงานระบบอาณัติสัญญาณและโทรคมนาคมนะคะ และจะตั้งเป้าหมายจะเปิดใช้งานได้เต็มระบบภายในปี 2568 ค่ะ มาอัปเดตโครงการก่อสร้างรถไฟทางคู่สายใหม่กัน 2 โครงการนะคะ ซึ่งก็อยู่ระหว่างดำเนินการทั้งคู่ค่ะ ก็มีสายเหนือคือช่วงเด่นชัยเชียงรายไปถึงเชียงของนะคะ และสายอีสานจากช่วงบ้านไผ่มุกดาหารนครพนม ซึ่งขณะนี้มีแผนก่อสร้างอยู่ โดยทั้ง2โครงการนี้ดำเนินการสัญญาดังต่อไปนี้ค่ะ เด่นชัยเชียงรายเชียงของนะคะ ระยะทาง 323 กิโลเมตร แบ่งออกเป็น 3 สัญญา คือสัญญาที่ 1 ช่วงเด่นชัยงาว ระยะทาง 103 กิโลเมตร ผลงานปัจจุบันอยู่ที่ 0.934% ค่ะ และสัญญาที่ 2 ช่วงจากงาวไปถึงเชียงราย ระยะทาง 132 กิโลเมตร ผลงานล่าสุดตอนนี้อยู่ที่ 2.157% ค่ะ สัญญาที่ 3 ช่วงเชียงรายไปถึงเชียงของ ระยะทาง 87 กิโลเมตร ผลงานล่าสุดอยู่ที่ 1.485% นะคะ สำหรับโครงการรถไฟทางคู่เด่นชัยเชียงรายเชียงของตอนนี้ก็เร่งเวนคืนที่ดินได้อยู่ที่ 65% แล้วค่ะ ซึ่งก็จะทำควบคู่ไปกับการเข้าพื้นที่ก่อสร้าง พื้นที่ไหนสามารถเวนคืนได้ก่อนก็จะเข้าพื้นที่นั้นก่อนค่ะ และอีกหนึ่งเส้นทางนะคะก็คือช่วงบ้านไผ่ มหาสารคาม ร้อยเอ็ด มุกดาหารไปถึงนครพนม ระยะทาง 355 กิโลเมตร ล่าสุดนะคะ เมื่อประมาณเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา กลุ่มบริษัทสัมปทานก่อสร้างโครงการนะคะ ก็ได้ทำพิธีบวงสรวงวางศิลาฤกษ์สร้างสถานีรถไฟทางคู่ณบ้านดอนย่านาง อำเภอเมืองนครพนม ตามแผนการก่อสร้างทางรถไฟสายบ้านไผ่ไปถึงนครพนมแล้วนะคะ สำหรับเส้นทางสายใหม่นี้นะคะ จะแบ่งออกเป็น 2 สัญญา ก็คือสัญญาที่ 1 ช่วงบ้านไผ่ไปถึงหนองพอก ระยะทาง 180 กิโลเมตร ผลงานล่าสุดตอนนี้คืบหน้าไปแล้ว 0.112% สัญญาที่ 2 ช่วงหนองพอกไปถึงสะพานมิตรภาพ 3 ระยะทาง 175 กิโลเมตร ผลงานคืบหน้าอยู่ที่ 0.007% ค่ะ ส่วนเส้นทางรถไฟทางคู่ระยะที่ 2 นะคะ อย่างที่ทราบกันดีค่ะ คงต้องรอรัฐบาลใหม่ ซึ่งอาจจะต้องอัปเดตผลการศึกษาใหม่กันด้วยนะคะ ทั้งหมดมีจำนวน 7 เส้นทางรวม 1,479 กิโลเมตรนะคะ ซึ่งรายงาน EIA ก็ได้รับความเห็นชอบแล้วถึง 5 เส้นทางค่ะ หากโครงการได้รับการอนุมัติล่าช้า ก็มีความเป็นไปได้ที่จะต้องทบทวนการศึกษาโครงการใหม่ รวมถึงรายงาน EIA จะหมดอายุอีกด้วยค่ะ เริ่มจากเส้นทางที่ 1 ช่วงขอนแก่นไปถึงหนองคายนะคะ ถือเป็นเส้นทางในระยะที่ 2 ที่มีความสำคัญในลำดับแรก เนื่องจากจะเป็นเส้นทางตามยุทธศาสตร์ที่จะไปเชื่อมต่อกับสปป.ลาวที่มีเส้นทางรถไฟเชื่อมไปยังประเทศจีนตอนใต้ค่ะ สถานะปัจจุบันของเส้นทางขอนแก่นหนองคายนะคะ รายงาน EIA ได้รับความเห็นชอบแล้วตั้งแต่วันที่ 3 ตุลาคม ปี 2561 ได้รับความเห็นชอบจากกระทรวงการคลัง สำนักงบประมาณ และสำนักงานสภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติเรียบร้อยแล้วนะคะ โดยขั้นตอนก็เหลือแค่ให้กระทรวงคมนาคมนำเสนอต่อครม.ชุดใหม่เพื่ออนุมัติเท่านั้นเองค่ะ เส้นทางที่ 2 ก็คือจากชุมทางถนนจิระไปถึงอุบลราชธานีระยะทาง 308 กิโลเมตรนะคะ สถานะตอนนี้รายงาน EIA ได้รับความเห็นชอบเรียบร้อยแล้วค่ะ ตั้งแต่เดือนกันยายนปี 2563 เส้นทางที่ 3 ช่วงปากน้ำโพไปถึงเด่นชัย ระยะทาง 280.5 กิโลเมตร สถานะรายงาน EIA ได้รับความเห็นชอบแล้ว เมื่อเดือนพฤษภาคมปี 2565 นะคะ เส้นทางที่ 4 เด่นชัยไปถึงเชียงใหม่ระยะทาง 189 กิโลเมตร สถานะอยู่ระหว่างการจัดทำข้อมูลรายงาน EIA ค่ะ เส้นทางที่ 5 ช่วงชุมพรไปถึงสุราษฎร์ธานี ระยะทาง 168 กิโลเมตร สถานะตอนนี้รายงาน EIA ได้รับความเห็นชอบแล้วเมื่อวันที่ 15 มีนาคม ปี 2566 ค่ะ เส้นทางที่ 6 ช่วงสุราษฎร์ธานีไปถึงชุมทางหาดใหญ่ไปถึงสงขลา ระยะทาง 321 กิโลเมตร สถานะตอนนี้รายงาน EIA ได้รับความเห็นชอบแล้วนะคะ เมื่อเดือนมิถุนายนปี 2566 นี้เองค่ะ เส้นทางที่ 7 จากชุมทางหาดใหญ่ไปถึงปะดังเบซา ระยะทาง 45 กิโลเมตร สถานะรายงาน EIA ก็ได้รับความเห็นชอบแล้วเมื่อวันที่ 1 สิงหาปี 2561 นะคะ ปัจจุบันเส้นทางรถไฟกว่า 4,000 กิโลเมตรทั่วประเทศไทย ก็ยังเป็นระบบทางเดี่ยวกว่า 80% นะคะ เป็นทางคู่ไม่ถึง 20% จึงเป็นปัญหาในการเดินรถไม่มีประสิทธิภาพขบวนล่าช้า ไม่ตรงเวลาต้องเสียเวลาในการรอหลีกค่ะ อีกทั้งยังมีปัญหาความปลอดภัยในการเดินรถบริเวณจุดตัดถนนด้วยนะคะ ถ้าหากว่าพัฒนาเส้นทางรถไฟทางคู่ระยะเร่งด่วนกว่า 700 กิโลเมตร เสร็จครบถ้วนสมบูรณ์ ก็คาดว่าจะเพิ่มความจุของทางรองรับขบวนรถได้มากขึ้น และจะเพิ่มขีดความสามารถในการขนส่งผู้โดยสารและการขนส่งสินค้าทางรางของประเทศ ขบวนรถสามารถเพิ่มความเร็ว ลดเวลาในการเดินทางลงเฉลี่ยอย่างน้อย 1 ชั่วโมงจากปัจจุบันค่ะ ถ้าโครงการรถไฟทางคู่เสร็จเรียบร้อย ก็ถือว่าเป็นการพลิกโฉมรถไฟให้เป็นระบบขนส่งหลักของประเทศตามเป้าหมายที่ได้ตั้งไว้นะคะ และแอดมินเชื่อเป็นอย่างยิ่งว่าเมื่อมีการพัฒนาที่ดีขึ้น หลายคนก็คงจะหันมาใช้บริการการรถไฟแห่งประเทศไทยของเราเพิ่มมากขึ้นอย่างแน่นอนค่ะ แล้วคุณผู้ชมล่ะคะ คิดเห็นเป็นอย่างไร ถ้าชอบคลิปนี้และเห็นว่ามีประโยชน์ ก็ช่วยกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง Nimda Variety ด้วยนะคะ หรือถ้าหากท่านไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆสาระดีๆจากช่องของเรา ก็สามารถกดติดตามและกดกระดิ่งไว้ได้เลย หากคลิปนี้มีข้อผิดพลาดประการใดแอดมินต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมและหวังเป็นอย่างยิ่งว่าเราจะได้พบกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ